เมนูรีวิวลูกค้า เป็นรูปประจำตัวของลูกค้า และข้อความเกี่ยวกับการประทับใจของลูกค้า เกี่ยวกับการบริการของเรามาใส่ในเว็บไซต์ แต่สมาชิกต้องขออนุญาตจากลูกค้าก่อนนะคะ อันดับแรกสมาชิกเลือกรูปภาพลูกค้าจากแฟ้มของสมาชิกค่ะ จากนั้นใส่ชื่อลูกค้าค่ะ จากนั้นใส่ข้อความรีวิวลูกค้าค่ะ จากนั้นกดปุ่มเพิ่มรีวิวลูกค้าค่ะ จากนั้นสมาชิกลองไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์อสังหาของสมาชิก แล้วกด Refresh จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง จะเห็นรูปและข้อความรีวิวลูกค้าค่ะ สำหรับเมนูรีวิวลูกค้าก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ